รถเจ๊น้อยรถอัน
หลายคันอยู่เด้
ยายเฮ็ดจักอันนะ
ยี่สิบ
ก็ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เมื่อวานก็เป็นวันหยุดนะคะ ทุกคนค่ะวันอาทิตย์น้องเบลก็ซักผ้าตั้งแต่สิบโมงเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วประมาณเที่ยงเนาะป๊อดผ้าสองตะกร้าอย่างใหญ่ทุกคนใหญ่มาก ที่เบลบอกว่าเบลซื้อผ้าปูที่นอนมาใหม่ แล้วก็ปลอกหมอนมาสี่ใบนะคะ ทุกคนค่ะก็เป็นลายคิตตี้น่ารักเนาะเพราะว่าน้องนาชอบสีชมพู ชอบคิตตี้มากมักแห้งค่ะทุกคนค่ะสีชมพู แล้วเบลก็เลือกลายสีชมพูก็เป็นแบบลายเดียวกันกับที่นอนของน้องอนาที่เบลซื้อให้เอาไว้ไปโรงเรียนด้วยนะคะลายเดียวกันถึกใจเพื่อนหลายทุกคนค่ะซักให้ก็วิ่งมาหาคิตตี้คิตตี้อยู่นั่นแหละทุกคนเบลซักผ้าอะไรเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะช่วงบ่ายเบลก็จะพาเด็กๆไปส่งของที่ไปรษณีย์นะคะ ก็นี่แหละเอาลูกไปด้วยเนาะเด็กๆเขาก็จะนอนในรถอ่าราชรถของเขานะคะ ทุกคนค่ะหมอนคนละใบแล้วพากันนอนหลับฝันดี วันนี้ลมพัดเย็นๆนะทุกคนแดดออกก็จริงแต่ว่าลมค่อนข้างแบบว่าพัดมาแล้วมันก็เย็นสบายนั่งรถไปก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี่ร้อน พาเด็กๆไปด้วยก็ร้อนสงสารลูกอยู่นะทุกคนสาธุเด้อปู่เอ้ยให้ลูกหลานเอ่อใช้หนี้เฮียนเบิดไวๆนี่เด้อลูกหลานสิได้มีรถมีลาพุ่นแหล้วพอฮอดปู่พุ่นแหล้ว <laughs> ปู่ก็สิบอกว่าไปหาเฮ็ดงานให้มันได้หลายๆเด้อล่ะจ้าสาธุ <laughs> รางวัลที่นงที่หนึ่งอย่าไปหวังกับเขาเลยทุกคนเพราะว่าไม่ซื้อสักที <laughs> เสียดายเงินเพราะว่าซื้อเคยซื้อไปหลายรอบแล้วแล้วแบบ มันก็ไม่ได้แบบว่าเลขที่แบบมันได้แบบสักทีนะทุกคนเบลฝันอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกนะ ฝันบางทีฝันเห็นแบบเลขเป็นตุเป็นตะเป็นจริง ๆ เลยนะทุกคนเลขแบบโอ้โหสวยมาก แต่พอมันออกมาจริง ๆ อ่ะโอ๊ยเราฝันได้สองร้อยมันออกเออหนึ่งสองเออเอาสิมันคนละเรื่องเลยค่ะทุกคนค่ะ
อัน เบี้ยมันก็สิยังหลายอยู่
อันปลูกจังสีมันจังอันบ่เปลืองพื้นที่มันว่ายาย
ท่านเห็นเขาก็ยังเห็น เฮ้อ
สวัสดีค่ะยาย
เฮ้อ
สวัสดีค่ะยาย
ทำไมได้จุกแท้ วายสองอันเลยเหรอ
ไม่ได้
อย่าอย่าแย่งหมอ
อ่ะเอาให้มันเอาให้
อย่า
ให้มัน
โอ้ย
มาม่าก็ซื้อ
เออซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีก
ทำไมอ่ะลูกก็หนูก็กินอยู่
หนูก็ได้ขนมแล้ว เดี๋ยวแม่ซื้อให้
ตัวเองกินอยู่เนาะ แววอะไรมากมาย
ย่างหลายบนนี่ยาย
ฮะ
เบียร์มันย่างซ้ำนั่นบ่
หัวตะได้สี่สิบนี่เบิดนี่
บ่
เดี๋ยวนี้จะเบิด
ยาย เฮ็ดจักอันนะ
หก ยี่สิบ
เออ
สี่สิบ
เออ
หกสิบอืม
โอ้ของแท้เว้ย เห็นหนูกินน้ำเลยนะ ของหนูจักสิรอดบ่รอด
ออกไหนมันแบงมันบางไหนมันลอยก็เอาไปใส่
มันแบง เบิดสมองสบอนเด้อหนูละเงินไหล
เอาเอาไปใส่ให้มันเต็มมันมีเบียร์อยู่ก็เอาไปใส่
มันห่อนเว้ย
นี่ใส่กระหอน
อืม ลวกเบิด ไปส่งของกลับมาแล้วเบลก็มาแวะที่บ้านป้าเตยมาดูป้าเบลปลูกกะหล่ำแกปลูกกะหล่ำใส่ถุงไว้เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะก็ต้องขอขอบคุณป้าจารุชามากๆเลยนะคะที่ส่งยามาให้พี่เตยรอบที่สองแล้วพี่ที่เบลบอกว่าพี่เตยเป็นภูมิแพ้นั่นแหละทุกคนบางครั้งอากาศมันร้อนมากๆอย่างเงี้ยผื่นมันก็จะขึ้นเต็มมือเต็มหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ยาทาตัวนี้แล้วก็ไปหาหมอด้วยคุณหมอก็ให้ยากินมาด้วยนะคะก็ยาตัวเนี้ยป้าจารุชาก็เป็นเหมือนกันนะพอเอามาทาก็มันก็ดีขึ้นอย่างที่ป้าแกบอกจริงๆก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณแทนพี่เตยมากๆพี่เตยก็บอกฝากขอบคุณป้าจารุชามากๆเลยนะคะเบลแวะที่บ้านพี่เตยสักแป๊บหนึ่งก็เลยกลับมาบ้านตัวเองทุกคนเพราะว่าเบลซักผ้าไว้เบลยังไม่ได้ตากเลยกลับมาถึงเบลก็ละเลงตากผ้าทุกคนดูผ้าหนึ่งราวกับอีกราวเล็ก <laughs> ดูว่าเบลเบลซักได้ยังไงทุกคนนั่งซักแบบเบลซักเอาจนหมดเลยนะทุกคนเนี่ยมันไม่ใช่นิดน้อยเลยนะ <laughs> เพราะว่าเบลไม่ซักผ้าแบบอ่ารายวันนะทุกคนเพราะเบลเมียเบลบ่มีเวลาดอกค่ะ <laughs> เบลก็อาทิตย์หนึ่งซักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะไม่ไหวทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นพวกชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบซักวันเว้นวันนะทุกคนเบลก็มีชุดนักเรียนให้พี่อดินแค่สองตัวเท่านั้นส่วนน้องอนาเขาก็จะไม่ได้ฟิกเรื่องชุดนักเรียนอะไรมากมายทุกคนก็จะมีชุดวันศุกร์ด้วยชุดวันอ่าพุธชุดกีฬาอย่างเงี้ยชุดนักเรียนเบลก็ใส่ให้บางทีถ้าไม่ได้ซักก็ใส่ชุดธรรมดาก็ได้บางครั้งลูกก็บ่อยากใส่เด้อค่ะอยากใส่หมูเด้งอยากใส่อ่าอะไรลาบูบูของเขานะทุกคน <laughs> อ่าก็ต้องตามใจเขานิดนึงบางครั้งก็ได้บังคับกันใส่แต่ว่าถามว่าไปโรงเรียนไหมไปไม่ได้แบบว่าอิดออดเรื่องไปโรงเรียนเหมือนแต่ก่อนนะใหม่ๆก็จะมีร้องไห้บ้างแต่ว่าพอเนี่ยมีเพื่อนมีอะไรแล้วติดเพื่อนติดครูแล้วก็อยากไปโรงเรียนนะคะทุกคนค่ะโดยตากผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาราเลี่ยงหลังบ้านเลยค่ะมุมนี้ที่เบลทำไว้ตั้งแต่เบลตัดต้นมะนาวเนาะหญ้าเยอะอะไรเนี่ยเยเบลยังไม่ได้ถอนออกเลยเบลก็เลยมานั่งถอนออกเพราะว่าก็เป็นเวลาเกือบอุ้ยเกือบจะหาโมงแล้วทุกคนค่ะทำแป๊บเดียวก็มืดแล้วเบลก็เลยมาทำมุมนี้ดีกว่าเนาะเอาเขาออกให้มันแบบเรียบร้อยพรวนดินพรวนอะไรให้ต้นมะนาวด้วยต้นมะกรูดด้วยใส่ปรุงใส่ปุ๋ยให้เขาเขาก็จะเจริญสวยงามนะคะทุกคนค่ะเห็นหุ่นตัวเองแล้วก็นึกถึงเบลคุยกับพี่สะใภ้เนาะก็ที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังว่าอ่าพี่ชายเบลกับพี่สะใภ้อ่ะติดรถญาติมาบ้านที่นครปฐมไงก็เลยมาที่บ้านนี่เนาะแล้วทีเนี้ยพี่สะใภ้ก็มานั่งคุยกับเบลที่บ้านอยู่ที่ศาลาก็นั่งคุยสัพเพเหระกันไปแหละใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยก็พูดกันเรื่องแบบความอ้วนอะไรเงี้ยเบลก็บอกว่าเบลเมื่อไหร่จะลดพุงได้สักทีนะทุกคนเบลก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ การกินของเรามันก็มีผลด้วย เพราะว่าเบลเองก็กินข้าวเหนียวกินอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าควบคุมอะไรขนาดนั้น ถามว่ามันจะไปเร็วมันไม่ไปหรอก แต่ว่าพี่สะใภ้เบลบอกว่าก็ผอมกว่าแต่ก่อนนะ เพราะว่าตอนที่อยู่ที่นู่นเบลตัวใหญ่มาก แกพูดอย่างงี้ เบลก็เลยนึกว่า ป๊าดตะกี้มันตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วบอกนึกถึงคนน้ำหนักเอ่อแปดสิบเนาะ ตัวเองเนี่ยน้ำหนักแปดสิบแต่พอเราไปส่องกระจกอืม มันก็ยังดูดีอยู่นะยังดูแบบเออมันก็แบบเฮาเหลียวเบิ่งนะเราเรามองตัวเองในกระจกมันก็ยังดูแบบสวยงามใช่ไหมทุกคนแล้วก็ก็น้อยอยู่ได้ล่ะ <laughs> จินตนาการไปใช่ไหมแต่ว่าพอคนอื่นมองเราอะ โอ้ยเบลก็ไม่อยากพลาดกับความคือกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงนะทุกคนนี่ยิ่งพี่มาเนาะเออก็เอิ้นกันไปกินข้าวแลงมึงคักบ่ว่าที่นี่แผนการว่าสิลดน้ำหนักของฉันก็คือลดข้าวเย็นได้ประมาณสามวันเอาแล้วญาติมาอีกแล้วสักพักลุงมาจากหนองคายเออเขามากินกันเพิ่นก็สิว่าแบบเอ๊ะบ่ต้อนรับเพิ่นบ่หรือจังไดเราก็ต้องกินใช่ไหมทุกคนเอ้ยคันกินแล้วก็ห้ามปากบ่ได้เด้บาดที่นี่ซุบซับซุบซับมันปอบเขา <laughs> แต่ละทีเนี่ยทุกคนอู้เวลากินข้าวมันก็จะเป็นอย่างนี้มันหยุดไม่ได้จริงๆเบลก็ไม่รู้ทำไมกินนิดเดียวมันก็พองโตว่ามันสูบลมใส่ลูกโป่งอยู่แหละพอเวลาลดเงี้ยหาหู้ออกกับบ่ได้ไขมันตันเบิด <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะความอ้วนของเรามันก็ไม่ได้มีผลกระทบต่ออะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราก็แข็งแรงถึกและบึกบึนทำงานยกของหนักได้ยิ่งกว่าผู้ชายซะอีกค่ะเบลก็แข็งแรงอยู่เนาะทุกคนค่ะบ่เจ็บบ่ป่วยก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าตัวเบลเองก็ไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นถ้าลดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาคงจะผอมเองอะนะทุกคนนะพูดแบบนี้มาตั้งแต่อายุยี่สิบห้าแล้วนะตอนนี้สามสิบเอ็ดจะสามสิบสองแล้วยังบ่ทันได้ไปไสอยู่ใหญ่กว่าเก่าอีก <laughs> เบลเห็นเพื่อนบ้านเบลอ่ะเขาปลูกต้นกล้วยนะทุกคนค่ะตอนแรกเบลเพิ่งมาอยู่อ่ะเบลนึกว่าเป็นต้นกล้วยธรรมดาแต่ว่าพอมันออกลูกมาทุกคนมันเป็นกล้วยหอมคือเขาปลูกกล้วยอ่ะเบลก็ไม่รู้ว่าเขาเฮ็ดหยังเบลก็ไม่เห็นว่าเขามาทำอะไรกับสวนเลยนะทุกคนปลูกทิ้งปลูกขว้างอ่ะนะแต่ว่ากล้วยหอมนี่มีประมาณเครือใหญ่มากมีประมาณเจ็ดแปดหวีได้ทุกคนอยู่ข้างๆบ้านนี่ตรงมุมเนี้ยข้างหลังเบลอะต้นนั้นน่ะมีเครือกล้วยแบบอืมคันมันสุกกว่าสิลักเอาซะบ่แล้วหือหมู่สิว่าบ่ฮือ <laughs> ขอเพิ่นดีๆเพิ่นก็บ่ว่าดอกว่าแต่ว่าของแกน่ะ ต้นใหญ่จริงๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคนแต่ของเรานี่เบิดปานใดมันสิใหญ่อื้อมีแต่ใบบ่ออกผลจักเที่ยสมพ่อแม่นบ่มีผัวนำเขาเดี๋ยวนี้แต่ขนาดต้นกล้วยก็ยังบ่เป็นหมากอื้อ งามแต่ใบซื่อๆแต่ว่าผัวบ่มีอ้ายรับบ่ได้ <laughs> เบลทำมุมข้างหลังนะทุกคนให้มันแบบสะอาดสะอ้านเนาะแล้วก็เราก็ค่อยยาวไปข้างหน้าเบลอะตอนแรกว่าจะทำคอกไก่ว่าจะขึ้นเสาขึ้นอะไรแล้วตอนเช้าฝนมันตกเบลก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะก็เลยไปส่งของกลับมาตอนเย็นว่าจะทำเสามันก็มืดแล้วทำแป๊บเดียวมันก็ไม่ได้ทำมัน เสียเหลือกเสียย่ามเฮาหมดค่ะเดี๋ยวข้อไก่เนี่ยทุกคนจะได้เห็นแน่นอนเบลก็ตั้งรักสิเฮ็ดตะโดนนั่นละบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเห็นไหมเบลดาหญ้าแค่นี้อ่ะทุกคนเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะได้เปิดไฟแล้วเริ่มมืดแล้วป้าเบลก็เดินมาแล้วว่าเออเมื่อมันคันเมื่อไหร่ทำงานแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะหยุดสักทีมันมืดแล้วมันแบบมันพอแบบพระอาทิตย์ตกดินแล้วอ่ะแกจะไม่ให้ทำนะทุกคนอย่างที่เบลเล่าให้ฟังนะแกบอกว่าเผื่อไปจับผ้าทำไงไปจับอันนั้นอันนี้เสร็จแล้วเพื่อจับเห็นได้อันแม่งอดตะขาบมานํเฮ็ดจังไงเอาเบลก็เลยบอกว่าเออนี่แหละเอาหญ้ามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเบลก็จะหยุดแล้วป้าเบลก็มาจมจมจมอ้าวสู่แล้วคันได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่เซาจักเทื่อเลยถ้าได้ทำคือหยุดไม่ได้ทุกคนดูสิเบลก็เอาหญ้าเอาอะไรที่เบลถางออกมาแล้วนะเอามาไว้ตรงมุมที่เบลตัดต้นกล้วยใส่นะทุกคนให้เขาย่อยสลายไปเห็นหลายๆคนบอกว่าให้เอาอะไรแข็งๆมาปิดไว้ดีกว่าอ่าผ้าสแลนเนาะชื่อมันเนาะทุกคนผ้าสแลนมันมันจะได้ไม่ดูแบบย้วยไม่ดูแบบเดี๋ยวเบลจะหามาอยู่นะเดี๋ยวเบลจะหามาว่าให้อะไรมาปิดไว้เดี๋ยวหาก่อนมันหาบ่ทันเห็นเบลไม่อยากซื้อใหม่เบลอยากได้ของเก่าธรรมดานี่แหละทุกคนค่ะคันสิเอาใหม่ก็เสียดายเนาะเดี๋ยวปวกมันจะขึ้นเบลก็เลยบ่เอาใหม่จ้ะวันนี้ก็ซักผ้าปูที่นอนเรียบร้อยเราก็จะเอาผ้าปูที่นอนอันเก่าออกแล้วก็เอาผ้าปูที่นอนอันใหม่นะมาใส่นะคะทุกคนค่ะก่อนที่เราจะใส่เราก็ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยก่อนถ้างั้นถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะมันเป็นห้องปิดใช่ไหมทุกคนแอร์มันออกไม่ได้แล้วมันก็จะมีฝุ่นฝุ่นก็จะไปเข้าแอร์เราอย่างเงี้ยเราก็ต้องล้างแอร์ทุกๆปีอยู่แล้วแหละแต่เราก็ถนอมเขาถึงเราจะซื้อมือสองก็ตามอย่างน้อยเราก็ถนอมไว้ให้มันใช้ได้นานเนาะทุกคนพวกอุปกรณ์เตียงโต๊ะเครื่องแป้งอย่างเงี้ยพี่ๆ เอฟ ซี ให้มาเราก็เบลก็ที่ให้มาเบลก็เก็บทำความสะอาดอย่างดีอยู่น้ำเบลนี่บ่มีเก่าเด้อค่ะทุกคนค่ะอีหลีอะไรก็ตามนี่เบลก็เช็ดทำความดูแลเขาอย่างดีพูดคุยกับโต๊ะกับตู้กับเตียงไปนี่ฉันเช็ดให้เธอแล้วเธอก็ต้องมอบความงามให้ฉันนะจ๊ะ <laughs> ฉันมาส่องเธอแล้วเธอก็ต้องมอบ energy ความงามให้ฉันว่าฉันพร้อมฉันยังพูดแล้วคุยกับโต๊ะเครื่องแป้งอะไรก็ว่ากันไปเนาะทุกคนจัดที่นอนเรียบร้อยนะคะเราก็ได้ประมาณนี้ทุกคนแล้วเราก็ถูให้มันเรียบร้อยเนาะนี่แหละถูแล้วหอมฟุ้งมากเลยทุกคนป้าดนอนกอดลูกอุ่นอุ่นเด็กๆเขาก็เห็นคิตตี้อะไรเงี้ยน้องอนนาก็แบบปลื้มใจมากพี่อดินไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าพี่อดินไม่ค่อยชอบคิตตี้เนาะแต่ว่าก็มันก็สวยน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ทำความสะอาดห้องเสร็จเรียบร้อยพี่เตยก็โทรมาตามให้ไปกินข้าวนะคะทุกคนเบลก็เลยพาเด็กๆไปกินข้าวที่บ้านพี่เตยไปกินข้าวเย็นเนาะขากลับมาเบลก็เลยนั่งคุยกันกับพี่เตยเรื่องสวนผักนี่แหละพี่เตยก็บอกให้เบลมาดูสวนผักตอนกลางคืนเอาไฟไปดูว่ามันมีแมลงอะไรบ้าง
สวัสดีตอนดึกทุกคนค่ะเบลจับตัวอันนี้ได้ มันมากินผักเบลทุกคน อืม เดี๋ยวเบลจะพาทุกคนไปดู <laughs> มันจับได้มันตัวหนึ่งแล้ว เสียงมันดังดังนะอยู่แถวนี้ เสียงมันดังมาก ครับ มาดู มาดูแม่จับอันนี้ได้ มันไม่ฆ่าหรอกบ้าเหรอ มันตัวเล็กนิดเดียวนี่เห็นไหมเวลาแม่เดินมา ไหน เออมันอยู่ในนี้แหละ นี่เห็นไหมมันอยู่ในนี้ เห็นไหม มันไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน
ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้แม่จับได้อยู่ตรงนี้แหละตัวหนึ่ง มันไม่มันไม่ร้องแล้วดิ มันเห็นเรามา ไปดูไปดูฝั่งนี้บ้าง ดูที่มันมีหอยทากไหม หอยทากมันชอบมากัดกินนะทุกคนนี่เห็นไหม นี่ไอ้แมลงตัวนี้อดินจับอันนี้ให้แม่ จับอันนี้ให้แม่นี่นี่ไม่ใช่จับไฟ จับไฟให้มันส่องนี่ อ๋อ นี่ไอ้ตัวนี้มันกินผักเห็นไหม เด็ดมัน มา เอามาให้แม่ กินใบมัน นี่แมลงก็มี ดินจับไฟให้หน่อยดิ จับไฟให้แม่ มาจับไฟให้แม่ เห็นไหม นี่มัน อยู่นี่ แมลง ถืออันนี้ไว้ เรียนดีนัก ไปไหนแล้ว กบ กบกบ กบอันนี้เห็นกบไหม
ฮะ
กบกบนี่นี่ เฮ้ยกบ
ว้าว
เท้าไปใส่มันเห็นไหม มันจะกระโดด นี่ถ้าเราไปจับมัน มันไม่กระโดดหรอ
มันตายแล้ว
มันไม่ตาย มันแกล้ง
มันแกล้งอ่ะ
แกล้ง แกล้งตาย
ไม่ตาย
ช่วงนี้ต้นผักก็เริ่มเกาะดินเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ชูใบสีเขียวขึ้นมาโอ้ยก็อร่อยพวกแมลงเลยค่ะเบลก็เลยมาดูว่าเพราะว่าเบลรดน้ำตอนเช้านะใบมันชอบแหว่งเนาะเดี๋ยวเราคงจะได้จัดการกันแล้วแหละทุกคนว่าจะเอานู่นเอานี่มาใส่ไหมให้แมลงมันมากินเนาะเนี่ยผักเราก็เริ่มแบบขึ้นงามแล้วนะข้าวโพดนี่ก็ขึ้นแบบเยอะมากทุกคนใบที่ว่ากระหล่ำของพี่เตยเนี่ยใบแหว่งเยอะมากแล้วก็แบบกัดกินไปทั้งต้นอย่างนี้ก็มีนะทุกคนไอ้ตัวจิ้งหรีดนั่นน่ะไอ้ตัวใหญ่ๆน่ะกีโปมบานเบลเขาเจ้าเอิญกีโปมน่ะมันก็จับกินนะเสียงมันจะดังอี
แรงๆนะทุกคนแล้วมันก็จับของเรากินเรียบร้อยค่ะเบลก็ไปจับนางได้ตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งเวลาที่เราเดินไปอ่ะนางก็จะเงียบปิดเสียงพอเราเดินหายไปอ่ะนางก็จะร้องอีกทีหนึ่งเออถ้าสลาดสลาดทุกคนค่ะสัตว์ที่บ้านเบลเนี่ยสลาดเบิดสุยางว่ามันเว้าได้พุ่นแล้วว่ามันกลับศาสตร์มาเกิด <laughs> หอยทากเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆทุกคนก็คือหลายแห้งจากว่ามาแต่ใสทุกทีในหอยทากถ้าเป็นหน้าหนาวนางก็จะไปมุดในใต้ดินอยู่แล้วนะไม่ได้มาวุ่นวายกับเรานะแต่ว่าอยู่เนี่ยมันก็หนาวหนาวร้อนๆนะมันก็ออกมาพอได้กลิ่นใบมงใบไม้แบบใหม่ๆก็ออกมากัดมาหยางไปโอ้ฉันละนายคือถ้าเราไม่ใช้ยาสารเคมีมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเราก็ต้องดูเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะนะนี่แหละต้องดูถ้าเราใช้สารเคมีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าต้องมาเบิ่งนะสิแล้วก็แล้วมันก็ตายไปเลยประมาณนี้ แต่พี่เตยก็บอกว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ดูเฉยๆถ้ามันแบบกัดกินใบถ้ามันห่อขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบรสชาติผักมันก็หวานมันก็ดีกว่าฉีดยาเคมีเนาะพี่เตยบอกว่าก็ทำแบบนี้แหละทุกๆปีเวลาที่ปลูกกะหล่ำก็จะดูเฝ้ามองแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะมันก็จะมีกัดกินบ้านเราดูแลไม่ทั่วถึงหรอกแต่ถามว่าเราได้ผลผลิตที่จะกินไหมก็กินแต่มันไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะได้สุขภาพไงทุกคนเราปลูกผักกินเองไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีต่อร่างกายของเราไปด้วยสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายสวัสดีค่ะ